การรวมกลุ่มกันเพื่อรวมความคิดแลกเปลี่ยนประสบการณ์เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาการประกอบอาชีพเป็นอีกภารกิจหนึ่งที่กรมส่งเสริมสหกรณ์แนะนำให้เกษตรกรรวมตัวกันเป็นกลุ่มเกษตรกรจะได้ช่วยกันจัดระบบของอาชีพในทุกด้านดังเช่นกลุ่มเกษตรกรทำนาปงเตาอำเภองาวจังหวัดลำปางที่ประกอบอาชีพปลูกข้าวโพดและทำผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่เป็นต้น
ตอนแรก เริ่ม รวมกลุ่ม ตั้งชื่อว่ากลุ่มทำนาโปงเตา เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น กลุ่มเกษตรกรทำนาโปงเตา ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ตั้งแต่ว่าพ.ศ. 2554 สนับสนุนเรื่องแนะนำในด้านความรู้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ปัจจัย ในด้านเงินทุน ให้ ผู้จากสหกรณ์มา สนับสนุนให้สมาชิกให้มีความ อยู่ดีกินดี
ครับกรมส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งรับผิดชอบดูแล การส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรนั้นนะครับโดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำปางดูแลกลุ่มเกษตรกรทำนาปงเตาเรามีเจ้าหน้าที่ประจำพื้นที่นอกจากเจ้าหน้าที่แล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือการแนะนำด้านวิชาการ ด้านหลักการสหกรณ์และก็รวมทั้งด้านการส่งเสริมอาชีพ
การร่วมมือร่วมใจและการเข้าถึงกลุ่มเกษตรกรของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในแต่ละพื้นที่นั้นทำให้กลุ่มเกษตรกรทำนาปงเตามีความเชื่อมั่นเข้าใจในทิศทางของการพัฒนาและมีส่วนร่วมในการบูรณาการวิถีชีวิตไปร่วมกันเพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้กับสมาชิกกลุ่มเกษตรกรไทยค่ะ